นับว่า เป็นพระปรีชาสามารถที่ทรงนำวิธีการ แต่งกายของหญิงไทย เนี่ยมาปรับเป็นแพทเทิร์นที่เป็นปัจจุบันได้แล้วก็ ใช้ใน โอกาสต่างๆทั้งโอกาสธรรมดาโอกาสที่พิเศษขึ้นมาจนถึงขนาดที่ไปใช้งาน ราตรี อีกทั้งยังมีฤดูต่างๆที่เหมาะสมที่จะใช้ ที่จะปกปิดร่างกายหรือว่าสภาพอากาศได้อีก ซึ่งมันค่อนข้างครอบคลุมมากนะครับ
เห็นว่าครบจบแล้วในมุมของดีไซเนอร์ โดยมองความงามของชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบ เป็นเหมือนตำราแพทเทิร์นและการออกแบบตัดเย็บชั้นสูงสำหรับอาทิตย์ธีรกิติวัฒน์หรือโจเซอร์เฟส ดีไซเนอร์ชื่อดัง ซึ่งมักนำแรงบันดาลใจจากชุดไทยพระราชนิยมตลอดจนผ้าไทย มาประยุกต์ออกแบบให้ร่วมสมัย ส่งคนดังของไทยไปเฉิดฉายบนเวทีโลก ทั้งการประกวดนางงาม ไปจนถึงเทศกาลหนังต่างประเทศ การตัดเย็บอย่างประณีต เช่นการซ่อนซิป ซ่อนตะเข็บข้าง ตลอดจนการสวมใส่ใช้งานได้หลายโอกาส ชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบ ได้แก่ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยจักรพรรดิ ชุดไทยจักรี ชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยศิวาลัย และชุดไทยดุสิต จึงแสดงถึงพระวิสัยทัศน์และพระอัจฉริยภาพด้านแฟชั่น ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงริเริ่มให้มีการออกแบบสร้างสรรค์ชุดประจำชาติไทย
ผมเนี่ยเคย นำ ชุดไทยพระราชนิยมเนี่ย ไปสอนนักศึกษาในระดับอุดมศึกษาเนี่ยครับแล้วก็ ตีความว่า มีอะไรขาดเหลือที่ยังไม่เหมาะกับโอกาสต่างๆบ้างก็แทบจะหาไม่มีเพราะว่าทุกอย่างครอบคลุมหมดแล้วท่านเป็นแฟชั่นไอคอน มันไม่ใช่แค่ของไทยครับ เป็นของโลกที่ช่วงหนึ่งท่านก็ได้รับรางวัล สตรีแต่งกายดีเด่นของโลกจน หลายปีซ้อนจนขึ้นเป็น Hall of Fame แล้วครับ
อันนี้เป็นฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีชุดไทยจักรีในยุคแรกนะคะยุคแรกตอนที่ท่านเสด็จไปต่างประเทศเมื่อปี 2503 จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ก็คือคอนเซ็ปต์คือจะเป็นห่มสบายจีบแล้วก็ด้านหน้าเป็นจีบหน้าใช้รูปแบบของตัวสบายที่สตรีไทยเราสวมใส่กันในอดีตอยู่แล้วแต่ว่าใช้วิธีการตัดเย็บซึ่งชุดไทยที่เป็นลักษณะของมีจีบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะการตัดเย็บเหมือนเวลาเราใส่เดรสคือเป็นชุดติดกันทั้งหมดเลย
แม้ดูร่วมสมัยหากหัวใจของชุดไทยพระราชนิยม คือการนำต้นแบบการแต่งกายของสตรีไทยในอดีต เช่นการห่มสบาย นุ่งผ้าซิ่น นุ่งจีบ มาประยุกต์ให้สวยงาม และสวมใส่ได้อย่างสะดวกสบาย และที่สำคัญคือการตัดเย็บด้วยผ้าทอท้องถิ่น ไปจนถึงงานปักประดับด้วยงานช่างฝีมือชั้นสูง
ตัวชุดไทยพระราชนิยมด้วยตัววัสดุที่ใช้เนี่ยมันคือผ้าไทยที่หลากหลายรูปแบบมาก คือถ้าเรือนต้นเนี่ยคุณสามารถใช้ได้ทั้งผ้าฝ้าย ผ้าไหมพื้น ผ้าไหมมัดหมี่ หรือแม้แต่ผ้าตีนจกที่เรารู้จักกัน หรือว่าผ้าปัก ก็คือใช้ได้ทั้งหมด หรือว่าถ้าเป็นชุดที่มีความเป็นทางการมากขึ้น ก็จะใช้เป็นตัวผ้ายก ผ้ายกดอกผ้ายกทอง หรือว่าผ้ายกเงินเอง อันนี้เป็นการช่วย อนุรักษ์ทางอ้อมให้กับช่างทอให้เรายังมี มรดกทางภูมิปัญญาเหล่านี้อยู่กับประเทศไทยต่อไปด้วย เป็นการสนับสนุนช่างไทยด้วย เป็นการสนับสนุนช่างตัด เป็นการสนับสนุนช่างปักด้วย เป็น มันเหมือนเป็นองค์ความรู้ต่างๆ ที่มารวมกันอยู่ในชุดไทย แล้วมันยังต่อยอดให้ ศิลปินที่ทำงานทางด้านนี้อยู่สามารถอยู่ต่อได้
ชุดไทยพระราชนิยมที่กำลังจะกลายเป็นมรดกภูมิปัญญาที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติของ UNESCO จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงต่อวงการผ้าไทย ดังพระราชดำรัสเมื่อปีพ.ศ. 2531 ความตอนหนึ่งว่า คนไทยเรานั้นแม้อยู่ห่างไกลความเจริญของเมืองหลวง ก็มีความสามารถทางด้านศิลปะเป็นอย่างสูง เช่นผ้าไหมไทยผ้าไทยต่างๆที่เห็นมีสีและลวดลายที่สวยงามนั้น เกิดมาจากความสามารถของชาวบ้านเองแท้ๆ ไม่ต้องให้ใครไปออกแบบลวดลายและสีสันให้ คนไทยเหล่านี้เองที่ข้าพเจ้าขอยกย่องว่าเป็นผู้สืบทอดศิลปะให้แก่ชาติบ้านเมืองของเขาจริง อัญชลี โปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน